ที่นี่สินะ
โอเคแยกย้ายไปหากัน Fuck. อือฮึ ชิบหายละ เฮ้ยเอเลี่ยนฆ่าได้เว้ยมึงดูดิ เฮ้ย กูไปก่อนละเฮ้ย เฮ้ยมึงระวังด้วยนะเว้ยมีเอเลี่ยนมา อะไรตรงนั้นน่ะ
เชี่ยระเบิด
โอเคพวกได้นี้กันเถอะ
เชี่ยรีบหนีกันเถอะ เชี่ยละกูต้องจัดการเองละ เอาอันนี้ไป เฮ้ยเอาซะกูเกือบตายเลย
ท่านครับรู้สึกเหมือนของเราตายหาหมดเลยเหลือผมคนเดียว
เหี้ยละ